ลัคนาราศีพิจิกพอเริ่มต้นปีมาเนี่ย ก็ถือว่าเด่นมากเลยนะ เรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน การประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์ ดวงแรก ก็คือดาวประจำตัวอังคาร โคจรอยู่ที่ภพกดุมภะมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วล่ะ ตำแหน่งนี้เนี่ยอังคารคือตัวคุณมาอยู่ที่ภพกดุมภะ ก็คือเรื่องของเงินทอง แปลว่าการได้รับเงินรับทองจัดการเรื่องเงินทองเข้ามาเป็นของส่วนตัว แล้วค่อนข้างจะราบรื่นก็คือการได้รับจากคนอื่นนะครับ คนอื่นอำนวยให้เรียกอังคารว่าอุจจาวิราช แล้วถ้ามาดูแบบปฏิทินเนี่ย ก็มาดูแต่ละวันแบบง่ายๆก่อน ในเดือนมกราคม ดูตำแหน่งดาวที่โคจรให้คุณให้โทษนะครับ วันที่หนึ่ง สอง สาม ถึงช่วงกลางวันวันที่สี่ เป็นช่วงที่ลัคนาราศีพิจิกจะเสียทรัพย์ เสียเงินทอง เสียรายได้ เพราะฉะนั้นก็วางแผนในการจ่ายการเสีย แต่ก็มักจะเสียไปในเรื่องของ การดื่มกิน เสียให้แก่ลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเสียแล้วจะมีโชคไหม ก็มี ก็มีอยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็ไปรอดูอีกหนึ่งรายการชี้โชค สิบสอง ราศี แล้วก็ ส่องฟ้าคว้าดาว นะครับ รอดูอีกสองรายการ วันที่ห้าถึงวันที่สิบสาม นี่ก็เป็นช่วงที่เด่นเรื่องเงินเรื่องทอง แปลว่ามี การได้รับทรัพย์ ได้รับออเดอร์ ได้จากคนที่รักคอยสนับสนุนเกื้อหนุน แล้วก็นับเงินนับทองกันเลยทีเดียว วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นช่วงรวมมิตรรวมญาติ ดื่มกินฉลอง หรืออาจจะได้ท่องเที่ยวไปด้วยกันกับบรรดาเพื่อนพี่น้องญาติมิตรมีคนมาสู่มาหานะครับ ได้ของฝากได้ของขวัญ แต่ในระหว่างนั้นคุณก็มีเรื่องจ่ายเช่นเดียวกัน สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ เป็นช่วงที่ อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติพี่น้องเรื่องของรถราพาหนะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพของตัวเอง และช่วงนี้งดให้กู้ให้ยืมนะครับ ถ้าเรื่องสุขภาพของตัวเองก็เป็นช่องท้องลำไส้ระวังอาหารเป็นพิษด้วย วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปเป็นช่วงที่มีการมีงานเข้ามาให้จัดให้ทำดำเนินการแบบเร่งด่วน นี่แหละภาพรวมแบบง่ายๆสำหรับดวงในเดือนมกราคม แต่ถ้ามาดูตามตำแหน่งวิถีการโคจรของดาวที่จะย้ำเรื่องราวต่างๆที่กล่าวไปเมื่อครู่เนี่ย ดวงแรกก็คือดาวพระอังคารที่เป็นดาวประจำตัวโคจรเป็นอุจจาวิราชแปลว่าจะมีความราบรื่น ในเรื่องของการจัดการเรื่องการเงิน มีรายได้มีการเงินเข้ามาให้นะครับแต่ขณะเดียวกันก็จะมีเงินในการชำระหนี้สิน อาจจะได้เงินกู้เงินยืมเข้ามาด้วยถือว่าเด่นเรื่องของการเงิน แล้วก็มีดาวอังคารดาวอังคารเล็งกับดาวพฤหัสพฤหัสเนี่ย เป็นดาวการเงินนะครับแม้จะมาเป็นประเกษตรอยู่ในภพมรณะแปลว่ามีเรื่องต้องจ่ายเงินมาก แต่พออังคารเข้ามาเล็งกับพฤหัสถือว่าสมพลจ่ายแต่ได้ เหมือนคุณขายของคุณก็ต้องเสียค่าส่งของแล้วก็ เสียต้นทุน พอมารวมกันแล้วบวกลบคูณหารได้กำไรมันจะเป็นลักษณะนี้ ดาวพระศุกร์ที่จะเป็น ดาวแห่งค่าใช้จ่ายและความสิ้นเปลือง แต่ก็เป็นดาวแห่งความรักความเสน่หาความอบอุ่นทางเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของหุ้นการลงทุนนะครับ ก็โคจรอยู่ที่ภพกดุมภะเช่นเดียวกัน ศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ศุกร์มหาจักร มหาจักรถ้าแปลตามความหมายแปลว่าการลงมือทำ เหน็ดเหนื่อยมาก แล้วก็เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมาก แล้ว ศุกร์คือดาวภพวินาศพอมาเป็นมหาจักรจะแปลในความหมายที่ดี ถ้าพื้นดวงชะตาคุณมีกลุ่มดาวพวกนี้หนึ่ง สอง สาม หก สี่เนี่ย รับ ดาวนี้อยู่ จะแปลในความหมายที่ว่า จะมีคนคอยเกื้อหนุนเรื่องเงินเรื่องทอง คนที่รักก็อำนวยเรื่องความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่การงานหรือการได้รับเงินรับทองจากคนที่รักบางคนก็อาจจะ เป็นลักษณะปันผลหุ้นหรือเงินกำไรจากการเทรดก็ได้ หกกับสามอยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นคู่มิตรส่งเสริมแล้วก็เล็งกับดาวพฤหัส เรื่องของการเงินโดยตรงนะครับ แม้มีเรื่องของการจ่ายการเสียแต่ก็จะหมายถึงการได้กำไรเข้ามาด้วย ดาวอาทิตย์ ก็โคจรอยู่ร่วมในภพกดุมภะ อาทิตย์คือดาวแห่งภาระหน้าที่การงาน เมื่อมาร่วมกับอังคารพระศุกร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินที่ได้จากงานและก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่เป็นมิตร คนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศได้ทั้งหมด มีพุธร่วมด้วย ซึ่งตัวนี้ดีมาก พุธโคจรดีตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคม เข้ามาที่ภพกดุมภะไปจนถึง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุธร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ในส่วนความหมายก็คือว่าจะได้ลาภผลจากการลงทุน จะได้ลาภผล ความสุขความสมบูรณ์เป็นเงินเป็นทองจากคนที่รัก ดาวพุธ นอกจากเป็นดาวลาภะและก็ยังเป็นดาวมรณะ พอมาร่วมกับพระศุกร์จะแปลความหมายที่ดีแม้จะเป็นประนะครับ จะแปลว่า จะได้ลาภได้เงินได้ทองจากคนทางไกลหรือคนต่างประเทศ หรือได้ของฝากของกินส่งมาให้ หนึ่ง สี่ หก สาม รวมกันอยู่เนี่ยเป็นดาวคู่มิตร คู่ธาตุคู่สมพล ในภพการเงินส่งเสริมต่อดวงชะตาในความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งด้านงานและเงินนะครับ รวมทั้งเรื่องของความรักแต่จะแสดงออกเรื่องของความรักมากน้อยที่จำนวนเงิน ยกเว้นว่าพื้นดวงชะตาท่าน มีราหูรับอยู่ จะเป็นฝ่ายเสียมากกว่า คือเสียเงินซื้อของฝากของขวัญ เสียเงินในการเดินทางไกลไปต่างถิ่น หรือเสียเงินเพราะใช้หนี้และคดีความต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูพื้นดวงของตัวเองว่า มีราหูรับอาทิตย์ และก็รับดาวกลุ่มนี้อยู่หรือไม่ ถ้ามี ห้ามให้กู้ให้ยืม ห้ามรับเงินรับทองใต้โต๊ะหรือที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง เพราะมันจะนำมาซึ่งคดีความทรัพย์สินเงินทองที่ได้จะถูกยึด ถ้าพื้นดวงมีราหูมฤตยูรับนะครับ ต้องระวังให้ดี แต่ถ้าใครมีอยู่อยากจะแก้เคล็ด ก็แนะนำ ตรงไปตรงมา ถือคุณธรรมถือกฎหมายความถูกต้องเป็นสำคัญ แม้จะมีเงินเข้ามามาก ก็ให้นึกในใจว่า เราในฐานะผู้ มีเกียรติมีฐานะ ไม่ลดตัวไปเกลือกกลั้วกับสิ่งที่ไม่ดี นี่เรียกว่าหิริมีความละอาย แล้วก็ต้องมีโอตัปปะก็คือกลัวผลแห่งกรรม ถ้าไปยุ่งไปเกี่ยวข้องไปทุจริตใดๆก็ตาม ได้เงินได้ทองมาไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้ตัวเองเสียหายมีคดีความถูกยึดทรัพย์หรือถูก ทำให้หมดอำนาจตกจากตำแหน่ง นี่คือความเกรงกลัวต่อผลของบาปเรียกว่าโอตัปปะ หิริโอตัปปะเป็นคุณธรรมของเทวดาเพราะฉะนั้นดาวกลุ่มนี้เข้ามา ถือ หิริโอตัปปะมีความละอายที่จะทำบาป มีความเกรงกลัวต่อผลของบาป ก็จะไม่มี เรื่องราวร้ายๆใดๆมาทำให้คุณเสียหายได้และ เงินเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นเงินเทวดา วันที่ สิบสาม ดาวศุกร์จะโคจรเข้าภพสหัชชะแก้เคล็ดนิดหนึ่งนะครับ ควรจะแบ่งปันสละรายได้ เพื่อการไถ่ชีวิตสัตว์ เพื่อออกโรงทาน เพื่อสงเคราะห์เพื่อนพี่น้องสังคมก็ได้นะครับเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มแก้เคล็ดเพราะว่าศุกร์คือดาววินาศแปลว่าค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองมาอยู่ที่สหัชชะก็คือสังคมเพื่อนพี่น้อง ก็จ่ายไปเรื่องพวกนี้ดีกว่าเสียหายเพราะเรื่องญาติเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงาน จ่ายก่อนแก้เคล็ดนะครับ วันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมด้วย บรรดาเพื่อนร่วมงานหรือการทำกิจกรรมอะไรต่างๆพวกนี้ ก็จะเกิดขึ้นมาก การติดต่อการเดินทางออเดอร์ต่างๆก็จะมีเข้ามานะครับ ดาวอังคารจะเข้ามาเป็นมหาอุดที่ภพสหัชชะ ในวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปช่วงนี้คุณจะได้เป็นผู้นำคน นำทำกิจกรรมในเรื่องต่างๆแล้วแต่สถานะแต่ละคนเลยนะครับ และบางคนก็อาจจะได้ชวนกันไปท่องเที่ยว ไปดื่มไปกินไปฉลองมันก็จะมีกิจกรรมเนี้ยเข้ามา แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ เงินทองทรัพย์สินช่วงนี้ก็จะเริ่มมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามา แล้วก็มันจะมีเงินแบบไม่สะอาดเข้ามาด้วย คงต้องพิจารณาว่าหิริโอตปะคุณยังรักษาอยู่หรือไม่ แล้วเมื่อดาวกลุ่มนี้รุมอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ ดีต่อดวงชะตาความก้าวหน้าความสำเร็จ ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่ง ปทุมเกณฑ์ เป็นความก้าวหน้าความเจริญศุกร์ร่วมกับพุธพุธเป็นดาวลาภะลาภผล พอร่วมกันแล้วให้เกิดความสมบูรณ์ก็หมายความว่า คุณจะมีลาภมีผล กับบรรดาเพื่อนพี่น้องสังคม ดาวอังคารคือตัวคุณร่วมกับพระศุกร์ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของความรักก็ดี เรื่องของคนที่คอยอุดหนุนเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังก็ดี การเสียสละแบ่งปันก็ดี ทุกอย่างล้วนมีมา เพราะเพื่อนพี่น้องการติดต่อการเดินทาง และคุณจะได้เป็นผู้นำในกิจกรรมนั้นๆ ถือว่าเด่นมากในช่วงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของที่อยู่อาศัยก็จะมีการขยับขยายในช่วงปลายเดือน เรื่องของญาติมิตรก็จะได้พึ่งพาอาศัยกันมากขึ้น หรือบางคนก็อาจจะได้ขยายกิจการ บางคนมีบ้านอยู่แล้วก็อาจจะมีบ้านเพิ่ม แต่คงไม่ใช่บ้านเล็กบ้านน้อยนะครับ ก็คือว่าเออบ้านก็อาจจะมีการขยับขยายหลังใหญ่ หรือซื้อเพิ่มเติม ที่ดินก็อาจจะงอกมาอย่างนี้เป็นต้น เพราะดาวพันธุ จะได้เกษตรวรโคตวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ราหู ที่เป็นดาวพันธุจะหมายถึงบ้านเรือนที่ดิน เข้ามาเป็นเกษตรแปลว่ามีความเข้มแข็ง ได้วรโคตแปลว่าเที่ยงแท้แน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ หรือถ้าจะหมายความในส่วนนี้ว่าพันธุคือญาติก็จะพึ่งพาอาศัยญาติได้ พันธุคือรถราพาหนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าดูเด่นเป็นสง่ามีความมั่นคงนะครับ เสริมความแข็งแรงรถด้วยการตกแต่งหรือ เอ่อเข้าศูนย์เนี่ยก็จะทำให้รถของคุณปลอดภัยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วแต่จะแปลความหมายและถ้าเป็นเรื่องของจิตใจ ช่วงนี้ใจใหญ่ใจโตมากนะครับ แต่ก็จะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวกันมากขึ้น ออกกำลังกายดูแลสุขภาพมากขึ้น ถ้านั่งอยู่เฉยๆ ลมดันครับ ท้องอืดท้องเฟ้อมาทันทีนะ ต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหวออกกำลังกาย แล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรงเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ และถ้าใครจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาช่วงนี้ก็เริ่มได้เลย ส่วนเรื่องของเพื่อนพี่น้องเนี่ย ตอนนี้คุณคงต้องเป็นที่พึ่งพาให้เขา หากว่าเขาจะขอพึ่งพาคุณก็ยังยากอยู่ในเดือนมกรา ส่วนใหญ่คุณเป็นคนจ่ายคนเสียนะครับ เพราะว่าเสาร์ดาวแห่งเพื่อนพี่น้องเป็นประเกษตรในนวาง มาที่กรกฎภพสุภะ ก็แปลว่าพึ่งเขาไม่ได้ มีแต่เขามาพึ่งเรา แต่ก็เอาเถอะ ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม เรียกว่าสังคหวัตถุธรรม การสงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์เพื่อนพี่น้อง ด้วยการให้การแบ่งปันพอเหมาะพอสม วาจาเป็นที่รักไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายกันส่งเสริมให้กำลังใจพูดจาในเชิงบวก แล้วก็ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์แม้จะไม่มีทรัพย์ก็ตามแต่ช่วยเหลืออย่างอื่น และทำอย่างต่อเนื่องนี่เรียกว่าสังคหวัตถุธรรมที่จะต้องมีต่อญาติต่อมิตร นั่นก็ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมแล้วนะครับก็ให้ภูมิใจอย่าไปทุกข์อย่าไปเครียด พอช่วงปลายเดือนมกราเสาร์เริ่มเดินหน้าถือว่าช่วงนี้ดีมาก ส่วนเสาในราศีจักรนั้นโคจรในภพปุตตะ สหัชชมปุตตะ ก็หมายความว่า บางคนก็อาจจะได้เพื่อนใหม่ บางคนได้ลูกค้าใหม่ ได้ตลาดใหม่ บางคนก็อาจจะได้รักใหม่ บางคนได้ลูกได้หลานนะครับช่วงปลายมกราเป็นต้นไปถือว่าใช้ได้ เสาเริ่มโคจรตามปกติและส่งผลต่อดาวพฤหัส ลูกหลานบริวารก็อาจจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือการเกื้อหนุนสงเคราะห์กันก็ถือว่าดีนะครับ วันที่ห้าเนี่ยพระเกตจะโคจรเข้ามาแนะนำท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคนะ ทำบุญกับพระกับเณรเหมือนเด็กกำพร้าเลยพระเณรเนี่ย ไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดมาจากโบสถ์พระอุปัชฌาย์อาจารย์ให้กำเนิด พระเกตเข้าพบปุตตะร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับก็แนะนำทำบุญอาจจะเป็นทุนการศึกษา ข้าวปลาอาหารถวายพระหนุ่มเณรน้อยที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาแก่ตน หรือใครจะให้ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้และเมื่อได้ให้ได้ทำแล้ว อุทิศบุญนั้นให้แก่สรรพสัตว์ที่ตัวเองเคยติดค้างหรือทำร้ายทำลายเขา อุทิศให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับดับขันไปแล้วคนที่ตัวเองยังติดค้างใดๆอยู่ แล้วก็ขออโหสิกรรม เกตและ ดาวเสาร์จะแสดงผลเป็นเทพเทวดามาให้ลาภลอยนะครับ ส่วนมฤตยูโคจรอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ ตอนนี้ก็คงต้องโฟกัสหรือมุ่งเรื่องสุขภาพ ของคนที่รัก อาจจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงผิดปกติและเรื่องของความรักบางทีก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง และเรื่องสุขภาพก็จะเป็นช่องท้องท้องน้อยนะครับทวารหนักทวารเบา ก็พิจารณาสุขภาพของตัวเองด้วย นอกจากนั้นถ้ามองภาพรวมกลุ่มดาวที่โคจรโยกย้าย ถือว่าให้คุณในเรื่องเงินงาน ความสำเร็จและชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ
มาดูแนวทางจากดาวบอกเลขและดาวบอกเรื่อง เรื่องมาเป็นเลข รวยรวยเฮงเฮง
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.